ให้ท่านได้โปรดอโหสิกรรมในทุกๆการกระทำที่เราเคยมีความคิดร่วมกัน ทั้งไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ให้เป็นไปด้วยอโหสิกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมกาลังกะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งสามประการนี้
กรรมทั้งสามประการนี้
ที่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
สบประมาทพลั้งเผลอ
สบประมาทพลั้งเผลอ
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกมิได้ก็ดี
ระลึกมิได้ก็ดี
ขอให้ดวงจิตวิญญาณ
ขอให้ดวงจิตวิญญาณ
ของพระอธิการอินประภากโร
ของพระอธิการอินปภากโร
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
อดโทษเหล่านั้น
อดโทษเหล่านั้น
ให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
และกรรมใดๆก็ตาม
และกรรมใดๆก็ตาม
ที่พระอธิการอินปภากโร
ที่พระอธิการอินปภากโร
ได้เคยกระทำต่อพวกข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน
ได้เคยกระทำแต่พวกข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขออโหสิกรรม
ก็ขออโหสิกรรม
อดโทษเหล่านั้น
อดโทษเหล่านั้น
ขอให้ดวงจิตวิญญาณ
ขอให้ดวงจิตวิญญาณ
ของพระอธิการอินปภากโร
ของพระอธิการอินปภากโร
ได้ไปสู่สุคติ
ได้ไปสู่สุคติ
ภพภูมิที่มีความสุข
ภพภูมิที่มีความสุข
และทางแห่งพระนิพพาน
และทางแห่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเทิน
เบื้องหน้าโน้นเทิน
สาธุ